สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่
หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัดสิบกรัมใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งไทยมัด ยี่สิบห้า กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวสดดำจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด แปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สามสิบ บาท ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สามสิบ บาท ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคากะหล่ำหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด ห้าสิบ สตางค์ต่อลูก ราคาปรับลดลง สิบ สตางค์ต่อลูก ราคามะนาวเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่ง บาทต่อลูก วันนี้สูงสุด เก้าสิบ สตางค์ต่อลูก ราคาปรับลดลง สิบ สตางค์ต่อลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อลูก วันนี้สูงสุด หนึ่ง บาท สี่สิบ สตางค์ต่อลูก ราคาปรับลดลง สิบ สตางค์ต่อลูก จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ